ใส่ไข่เค็มนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดา ต้นหอม ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะคุณตั๊กก็ได้มีเวลาในการทำอาหารทานนะคะ วันนี้คุณตั๊กจะนำเสนอเมนู หมูสับผัดไข่เค็มนะคะ แต่จะผัดพริกแห้งผัดพริกป่นเราเนี่ยค่ะพริกป่นคุณตั๊กมันหอมนะคะนี่ค่ะพริกป่นนะคะ หมูสับผัดพริก หมูสับผัดไข่เค็มนะคะ ก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะก็จะมีกระเทียม เอาพริกจินดาแดงนะคะโรยหน้าแล้วก็ต้นหอมและผักชีโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงแบบง่ายๆมากเลยค่ะ มันอยู่ที่ไข่เค็ม ไข่เค็มของเราซื้อมาจากชัยนาทนะคะคุณตั๊กจะใส่3ฟองนะคะ
หน้าวัดหลวงพ่อกวย
แล้ว
วัดโฆสิตาราม
ใช่เขาขายถูกมากแล้วก็ไม่เค็มมากนะคะไม่เค็มมากเลยค่ะแต่ดีมากเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ไอ้เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะพริกป่นนะคะ น้ำตาลทรายซอสหอยนางรมน้ำปลานิดนึงหยอดนิดนึงเพื่อเอาความหอมแล้วก็ไอ้ซอสปรุงรสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะเพื่อเอาสีสันให้มันสวยงามหยอดไปนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ แต่ก็จะใส่น้ำมัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ หมูสับของคุณตั๊กครึ่งโลนะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บไว้ได้นานนะคะทานไว้ได้หลายวันอยู่ บ้านเราชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะไปค่ะ ผัดไปหน้า พอก็กระเทียมมันเหลืองแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะ เอาหมูสับลงนะคะ หมูสับคุณตั๊กครึ่งโลนะ ก็จะหอมมากเลยนะคะเพื่อน เราก็จะผัดหมูให้สุกประมาณ 80% นะคะแล้วก็จะปรุงนะคะ ก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะใส่พริกป่นนะเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะเพื่อนๆ ใส่สักช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาล สักหนึ่งช้อน แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ สัก2ช้อน ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ2ช้อน น้ำปลาใส่ทีหลังนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการใส่พริกป่นก็ใส่เป็นพริกแดงจินดาได้เลยนะคะเจียวกับพร้อมกระเทียมแต่ว่าคุณตั๊ก ไอ้สูตรคุณตั๊กนี่ก็จะใส่พริกป่นนะคะให้มันหอมแล้วก็ สามารถเก็บไปได้นานได้ค่ะ ความเผ็ดแล้วแต่ความ ชอบของเรานะคะเผ็ดมากก็ใส่มาก มันก็จะหอมนะคะผัดพริกลงกับหมูสับ คุณตั๊กก็จะใส่ซีอิ๊วดำหวานหน่อยนิดนึง เพื่อสีสัน คุณตั๊กขอชิม ถ้าได้ที่แล้วก็จะใส่ ไข่เค็มเลยค่ะ เพิ่มน้ำตาลนิดนึง เพื่อความ ที่เมื่อกี้เพิ่งใส่ครึ่งช้อน จะใส่ไข่เค็มนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดา ต้นหอม ผัดแห้งๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
หอมเลย เมื่อกี้ผมลองชิมไข่เค็มแล้วนะ เขาชาวบ้านทำอะเนาะ แล้วก็ไม่เค็มมาก แล้วก็ดูสะอาดสะอ้าน
เพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสับผัดไข่เค็มคุณตั๊กค่ะ ยังไม่ตักหมด
โชว์ไข่
โชว์ไข่ อันนี้ไป ฝากข้างบ้าน หมูสับผัดไข่เค็มก็ตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ หมูสับผัดไข่เค็มค่ะ ของพี่โดกะเพราหมูสับ แม่ผัดเอง ไข่เค็มนะ รสจัดจ้าน จะลองกินไหม
อืม อืม
ไข่แดง ไข่แดงมันมาก
อืม อืมอืมอืม
พี่โดอร่อยไหม
อืมครับ
จริง
อืมอืม
ไข่ไม่เค็มมาก อร่อย
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม
กูตักชอบผัดแห้งๆไม่ชอบแบบน้ำโชกๆไม่ค่อยชอบ
อืม อืม
เก็บไว้ได้นานได้
ติดทีวี ติด
คุณชอบที่แม่เยอะ
ลงที
เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะ หมูสับผัดไข่เค็มค่ะ คลิปนี้ก็
อืม อืม
ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะช่วงปิดเทอมนะคะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวจะมีเมนูใหม่ๆออกมาให้เห็นนะคะช่วงปิดเทอมนะคะค่ะโอเคกันนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูค่ะฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมนูครูตั๊กด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม
พี่โดบ๊ายบายกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม